สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะกะมีแนวทางเลยครับเด้อครับ สำหรับตัวเลขครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สิบห้าเนาะครับเนาะครับ วันสุดท้ายสงกรานต์แหละครับครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขงามๆครับ ครับคลิปนี้ก็เป็นของปู่เจ็ดสองนะครับเด้อครับ ครับมาเต็มๆเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขปู่เจ็ดสองงวดที่แล้วครับ ครับได้เบิ่งนำกันอยู่เนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขครับ ตัวเลขงามๆครับเพิ่นเน้นอย่างเดียวแหละครับตอนนี้ครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นเนาะครับเนาะครับ ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับเพื่อจะบ่ได้พลาดแนวทางนะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขของปู่เจ็ดสองครับ งวดนี้เต็มๆแล้วครับเพิ่นว่าอ่าครับเอาไปรวยครับเอาไปรวยครับ หลังสงกรานต์นะครับเด้อครับเอาไปโชคไปหมานนำกันครับ ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นก็บ่หลายตัวละครับครับเฮามาเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะ ครับสำหรับตัวเลขเพิ่นก็ส่งมาแล้วครับทางโทรศัพท์ครับ ไปหากันบ่ได้ครับสงกรานต์ครับโทรศัพท์เปียกเนาะครับเนาะครับเอา โชคๆมันหมานนะครับเด้อครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วครับขอขอบพระคุณหลายๆครับ ครับนี่เป็นงวดที่แล้วนะครับเด้อครับงวดวันที่หนึ่งนาะครับเนาะเอามายืนยันครับ ให้ เอฟ ซี เบิ่งครับ ว่าเลขปู่มาแนวทางใดครับสำหรับงวดนี้เพิ่นบ่ให้เลขตารางครับเลขตารางชุดตารางของเพิ่นเพิ่นบ่ให้เพิ่นจับคู่มาเลยครับชุดนี้ครับ ครับ สำหรับเลข ชุดที่แล้วเพิ่นให้มาครับ มาศูนย์กับศูนย์กับเก้าเนาะครับเนาะครับจับคู่ใส่กันเลยครับศูนย์เก้าเขาของเพิ่นเต็มๆนะครับศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนาะครับเนาะครับเพิ่นจับมาหกเก้า หกเก้าหกศูนย์ครับ แต่ว่าเลขในตารางเพิ่นมีมีเก้าอยู่ครับแต่ว่าศูนย์บ่มีเนาะครับเนาะเพิ่นเอาศูนย์มาใส่ตัวนี้ครับ พิจารณาเบิ่งได้ครับเด้อครับเลขเพิ่นก็บ่หลายตัวครับครับสำหรับชุดนี้เพิ่นก็โค้งมาแล้วครับเอาไปโค้งเลยเพิ่นว่าครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นนะครับเด้อครับ ตัวเลขงามๆเนาะครับเนาะของปู่เจ็ดสองครับ ครับ ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพิ่นให้มากก็มีบนมีล่างเนาะครับเนาะแต่ละชุดของเพิ่นครับ ชุดบนของเพิ่นก็สามหก สามเจ็ด สามแปดครับหลุดชุดบนนะครับเนาะครับ ชุดล่างเพิ่นให้มาเก้ากับศูนย์ครับ จับคู่มากับหกศูนย์หกเก้าแหละครับเลขสามตัวปู่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ห้าสาม ห้าสามแปดครับ ครับอันนี้เป็นชุดที่แล้วนะครับเด้อครับพิจารณาเบิ่งครับสำหรับ ผู้มักล่ะครับผู้ขัดกับพานนะครับเด้อทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางล่ะครับ สำหรับตัวเลขก็มีความเสี่ยงครับ สำหรับผู้มักหาเบิ่งครับลอตเตอรี่ครับ ครับเฮาเข้ามาเบิ่ง ชุดนี้ครับงวดวันที่ เป็นงวดวันที่สิบหกเนาะครับเนาะครับปู่เจ็ดสองครับ ตัวเลข ครับปู่เจ็ดสอง ครับงวดวันที่สิบหกนะครับ สิบหก เมษายนนะครับเนาะครับหลังสงกรานต์ครับ เมษายนครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วครับ เอา นี่เป็นชุดของปู่เจ็ดสองนะครับ สำหรับตัวเลขปู่เจ็ดสองไหมากะ มีบนมีลางคือเก้าล่ะครับ เลขเพิ่นบ่ได้เฮ็ดตารางมาแล้วครับเนาะชุดนี้ครับ เอาเลขบนไปเลยครับบน หลุดบนนะครับเด้อครับ หลุดบนไปเพิ่นให้ไปที่ ห้ากับหกครับ ห้า กับหกครับ จับคู่หกคู่ครับเพิ่นให้มาครับ จับคู่เลขจับคู่เพิ่นนะครับเด้อครับ จับคู่ก็มีศูนย์ห้า ศูนย์ห้า เจ็ดห้า เก้าห้าครับ หกคู่ศูนย์หก ศูนย์หก แล้วก็เจ็ดหก ตัวสุดท้ายเก้าหกครับ เอาเก้าหกงามๆเด้อครับเด้อครับเอา อันนี้สำหรับสุดบนครับ สำหรับล่าง เพิ่นให้มาสี่คู่ครับ ไปกลับเอาเพิ่นกลับเอาให้พร้อมหมดครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นล่าง ล่างครับ เพิ่นให้ไปที่ ศูนย์กับหนึ่งครับศูนย์ ศูนย์กับหนึ่งครับสำหรับตัวเลขล่างนะครับเด้อ ศูนย์กับหนึ่ง จับคู่ครับศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด แล้วก็หนึ่งเจ็ดครับ หนึ่งเจ็ด ครับ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ครับห้าศูนย์ครับตัวเอาห้าศูนย์ก่อน แล้วก็ห้าหนึ่งครับ นี่ครับสำหรับเลขปูเจ็ดสองครับ ปูเจ็ดสองมาให้ครับ ให้มางามๆเลยครับเด้อครับสำหรับตัวกลมของเพิ่น ปูเจ็ดสองนะครับเนาะ เป็นงวดวันที่สิบหกครับ บนล่างครับ เลขสามตัวเพิ่นบ่จับครับชุดนี้ครับ เพิ่นบ่จับมันนะครับเนาะเบิ่งตัวกลมครับ กลมไปที่ บน กลมไปที่เก้ากับห้าครับ เก้าห้าครับ อีกกลุ่มหนึ่ง เก้ากับหกครับ ครับเอาไปจับเบิ้งนะครับเด้อสำหรับลอตเตอรี่หาเบิ้งครับ คือสิมีอยู่เนาะครับเนาะสำหรับเลขตัวนี้ครับเลขงามๆจากผู้เจ็ดสองนะครับเด้อ ครับเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี กับเบิ้งไปน้ำกันครับ ถ้ามากกระจัดถ้าคัดกระพานแหละครับ เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อครับสำหรับรางเพิ่นให้มากกลุ่ม กับสองกลุ่มครับมีสองกลุ่มด้วยกันครับ ศูนย์เจ็ดครับ หนึ่งเจ็ด นะครับเนาะครับเอา นี่เป็นชุด โค้งสุดท้ายแล้วครับ ชุดโค้งนะครับเด้อครับ โค้งสุดท้ายแล้วครับเพิ่นว่า โค้งสุดท้ายครับปู่เจ็ดสองแล้วครับ เลขเป็นงามอยู่ครับ ครับสำสำหรับผู้มักล่ะครับผู้ขัดกับผ่านเด้อครับเด้อครับ ผ่านไปเลยครับบ่ต้องคอมเมนต์กันเนาะครับเนาะครับ ครับเพิ่นให้มากกะ บนห้ากับหกครับ เอาไปหลุดเลยครับเด้อห้ากับหกครับ ตัวรองของเพิ่นนะครับเด้อเจ็ดห้าครับ เจ็ดห้ากับเจ็ดหกตัวรองของเพิ่นครับ เก่งเพิ่นว่าเลขเพิ่นชุดนี้เก่งครับห้าศูนย์ ครับ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าเจ็ดห้าเก้าห้า ศูนย์หก เจ็ดหก เก้าหกครับ สำหรับหลักหลักหกกับหลักห้านะครับเด้อครับสำหรับรางศูนย์กับหนึ่งครับศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดแหละครับ เด่นเจ็ดเนาะครับเนาะ เด่นมาเจ็ดเลยครับ ตัวกลุ่มพร้อมครับ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งแหละครับตัวรองของเพิ่นครับ ครับบ่แน่มันสิอาจออกตัวรองนะครับเนาะครับสำหรับตัวรองของเพิ่น งามครับเลขสี่ตัวครับ ครับ เอาเม็ดเดียวแฉนๆแล้วครับเน้นๆไปเลยนะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขก็มีความเสี่ยงนะครับเด้อครับสำหรับผู้มักครับผู้คัดกระพานนะครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับเพื่อจะบ่ได้พลาดแนวทางนะครับเด้อครับกับมืออื่นนี่ละ เฮงๆปังๆลำๆเรื่อยๆนะครับเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วครับครับพอกันไหมนะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ